ข่าวที่จะอ่านทั้งหมดในวันนี้เป็นเรื่องจริง อยากจะอ่านข่าวตัวเต็มกดลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนขออภัยที่หายไปประมาณ 1-2 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เพราะว่าไม่สบายอย่างหนักเลยนะฮะไม่เป็นอันทำอะไรได้เท่าไหร่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วก็เลยจะมาอ่านข่าวต่อนะครับเพื่อเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2015 บอกก่อนเลยว่าจริงๆอะผมไม่อยากจะอ่านข่าวเกี่ยวกับคนจีนแล้วเพราะแบบว่ามันรู้สึกว่าเราเอาข่าวมาจากประเทศประเทศหนึ่งแล้วมันแบบว่ามันก็พูดอยู่แต่ประเทศเดียวใช่ไหมมันก็ไม่ค่อยหลากหลายแต่ว่ามันมีข่าวหนึ่งที่จี๊ดมากเลยเป็นข่าวที่1และข่าวที่2ในวันนี้ที่จะมาอ่านให้ฟังผมก็เลยจะมานำเสนอ12 ข่าวสุดโหดบ้าระห่ำในเมืองจีน ในปีที่ผ่านมา 2014 นะครับข่าวที่หนึ่งเลยข่าวนี้มาจาก Metro นะครับเป็นการมาเผยแพร่ในกระปุกแล้วก็ Post Today ด้วยในคืนที่ 30 ธันวาคมที่ผ่านมานะมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังแก้ผ้าอยู่แล้วก็เลือดออกที่ขานะครับกำลังซ้อมผู้หญิงคนหนึ่งอยู่กลางถนนหน้าโรงพยาบาลสืบสาวราวเรื่องจนตำรวจมาปุ๊บก็ได้ข่าวว่าคือผู้ชายคนนี้ที่กำลังซ้อมผู้หญิงคนนี้อยู่อ่ะจริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้เขาเป็นภรรยาของเขานั่นเองสาเหตุที่เขากำลังซ้อมอยู่เนี่ยนะฮะมันมีเรื่องลึกลับมากกว่านั้นผู้ชายคนนี้จริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะมีลูกกับผู้หญิงคนนี้5คนด้วยกันผู้หญิง4ผู้ชาย1นะครับเผื่อใครสงสัยเนาะสาเหตุที่ผู้ชายคนนี้มาโรงพยาบาลอ่ะเพราะภรรยาหลวงของเขาเนี่ยจับได้ว่าเขาอ่ะไปมีภรรยาน้อยและซึ่งภรรยาน้อยของเขาเนี่ยอายุ21ปีที่เขาจับได้เนี่ยเพราะว่าไอ้นายฟานเนี่ยนะฮะเขาดันส่งอีเมลหาภรรยาน้อยโดยการใช้โทรศัพท์ของภรรยาหลวงโดยที่ลืม log out ออกมาเพลย์บอยทั้งหลายนะครับที่ลืม log out จะเป็น Facebook อะไรก็แล้วแต่เตรียมตัวไว้ให้ดีเลยคุณอาจจะโดนเหมือนกับสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ก็เป็นไปได้หลังจากที่ภรรยาหลวงเขาจับได้เนี่ยสิ่งที่เขาทำก็คือเขาบันดาลโทสะและตัดปิกาจูของนายฟานคนนี้ก่อนอื่นเลยคือผมสงสัยมานานมากแล้วว่าในละครหรือในอะไรก็แล้วแต่ที่เขาบอกว่าเนี่ยนะถ้าเกิดเธอนะไปถ้าฉันจับได้นะเธอโดนตัดให้ไว้ให้เป็ดกินแน่นอนเลยซึ่งผมก็แบบเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอเราก็เลยมีการทดลองอะไรเล็กๆน้อยๆมาให้ลองกันเด็กอายุต่ำกว่า18ปีไม่ควรลองนะฮะ
Wow!
มันขาดจริงเว้ยแต่มันกล้วยอะมันไม่ใช่กรวยไงมันไม่ควรจะขาดอย่างเงี้ยมันคือเส้นเอ็นอะยังไงก็แล้วแต่หลังจากที่เขาโดนภรรยาหลวงของเขาเนี่ยตัดเรียบร้อยแล้วนะฮะเขาก็เลยถูกหามส่งไปโรงพยาบาลเพื่อจะทำการเย็บติดต่อกลับมาให้ใช้งานได้เหมือนเดิมพอถึงโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ยหลังจากที่เขาได้ถูกเหล่าหมอเนี่ยผ่าตัดกลับมาให้เป็นเหมือนเดิมแล้วภรรยาหลวงเขาก็คงไม่รู้เป็นอะไรนะฮะบันดาลโทสะรอบที่2ในขณะที่นายฟางกำลังหลับอยู่เอากรรไกรเหมือนเดิมนะฮะตัดปิกาจูของเขาเป็นรอบที่2เขานายฟางก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็ไล่ตบตีภรรยาเขาตั้งแต่ห้องโรงพยาบาลลงไปจนถึงหน้าโรงพยาบาลทำให้ตำรวจต้องมาไกล่เกลี่ยเรื่องทั้งหมอทั้งตำรวจและคนแถวนั้นก็ช่วยกันเอาใช้ไฟฉายเนี่ยหา เจ้าโลกนายฟานซึ่งสุดท้ายแล้วหาไม่เจอ ตัดภาพมาเป็นเช้าวันต่อไปภรรยาน้อยของนายฟานเนี่ยก็มาเยี่ยมที่โรงพยาบาลให้สัมภาษณ์กับสื่อว่ามันไม่เป็นไรหรอกที่นายฟานเนี่ยไม่มีความสามารถที่จะสร้างลูกให้เขาได้แล้ว เพราะผู้ชายเองเนี่ยก็มีลูกแล้วตั้ง 5 คน พูดถึงลูกมีตั้ง 5 คนแต่ไม่สามารถปกป้องน้องชายพ่อไว้เป็นลูกที่ใช้ไม่ค่อยได้ จริงๆสำหรับคนที่สงสัยนะครับก็ภรรยาหลวงของเขาเนี่ยก็ถูกจับกุมตัวนะครับในข้อหาทำร้ายร่างกายข่าวที่ 2 ข่าวนี้บ้าเหมือนกันข่าวนี้คงเคยได้เห็นกันบ้างแล้วเพราะว่าแชร์ในโซเชียลกันค่อนข้างเยอะเรื่องราวมีว่าคนขับรถประจำทางคนหนึ่งในเมืองจีนนะครับเขาก็ขับรถไปอยู่เรื่อยๆสักพักมีผู้หญิงคนหนึ่งปัสสาวะแล้วก็เปลี่ยนผ้าอนามัยบนรถเมล์ทำให้คนขับรถเนี่ยเขาต้องหันมาต่อว่าผู้หญิงคนนี้ก็เลยเกิดอาการฉุนเฉียวไม่พอใจก็เลยเอาไอ้ผ้าอนามัยของเขาเนี่ยนะครับที่ผ่านการใช้งานเรียบร้อยแล้วเนี่ยปาใส่คนขับรถคือคนขับรถเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็แบบว่าล็อกประตูเพื่อที่ว่าไปหาตำรวจแต่ในขณะที่กำลังขับไปสถานีตำรวจนั่นเองด้วยความที่เขาเมนมามั้งผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยทำร้ายร่างกายคนขับรถคนนี้โดยการต่อยเข้าไปอย่างไม่ยั้งทำให้คนขับรถคนนี้จมูกแตกในข่าวก็ได้บอกนะครับว่าสุดท้ายแล้วผู้หญิงคนนี้โดนจับกุมตัวหรือโดนอะไรบ้างคนอะไรวะเรื่องที่สองให้รู้ว่าอย่าไปยุ่งกับผู้หญิงที่เมนมานะครับข่าวที่3จริงๆข่าวนี้ตามหลักแล้วมันไม่ได้มาจากเมืองจีนเพราะมันมาจากฮ่องกงข่าวนี้บอกว่าสาวฮ่องกงใส่กระโปรงลวดโชว์กางเกงในหวอกลางเมืองจริงๆข่าวนี้มันไม่ค่อยบ้าเท่าไหร่เพราะมันอาจจะอยู่ในฮ่องกงไงมันยังไม่บ้ามากผมว่าข่าวนี้เป็นออกแนวแฟชั่นมากกว่าไปดูข่าวต่อไปกันดีกว่าข่าวที่4นะครับด้วยความที่เมืองจีนมีประชากรมากมายถึง 1,357 ล้านคนด้วยกันเลยทำให้อาจจะเกิดการข่มขืนเยอะเมืองจีนเนี่ยมีเพศชายมากกว่าเพศหญิงเยอะมากหลายต่อหลายเท่าเพราะว่าเมืองจีนเนี่ยเขาเชื่อว่ามีลูกผู้ชายดีกว่าเพราะจะได้สืบชื่อสกุลต่อไปนะครับสักองค์กรหนึ่งในเมืองจีนเนี่ยเขาก็ได้ทำวิธีการหลีกเลี่ยงการโดนข่มขืนออกมาคร่าวๆก็เกี่ยวกับว่าทำยังไงให้ไม่โดนข่มขืนวิธีการมีทั้งหมด9วิธีด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการตัดเล็บให้แหลมคมเพื่อจะควักลูกตาของตัวผู้ร้ายออกมาหรือไม่ว่าจะเป็นการอุจจาระปัสสาวะและอาเจียนใส่ผู้ร้ายเมื่อจำเป็นถ้าเกิดผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งจะทำตามอันนี้ได้นะต้องมีความแบบโหดมากอะแบบสั่งแม้กระทั่งลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กของตัวเองได้นะฮะว่าถึงเวลาแล้วแหละข่าวที่ 5 ชายคอปลาดิบเอ็กซเรย์เจอพยาธิทั่วทั้งตัวคืออันนี้ผมไม่รู้ว่ามันมาจากปลาดิบจริงๆหรือเปล่านะก็ไม่ขออ่านมากแล้วกันก็ดูตามรูปก็ประมาณว่าผู้ชายคนหนึ่งคงกินปลาดิบเข้าไปเยอะมากจนทำให้มีพยาธิเต็มตัวเลยเป็นไปได้ก็กินของสุกกันนะครับเพื่อนๆข่าวที่ 6 พ่อติดป้ายเชิญคนทั้งเมืองร่วมวันเกิดลูกก็จะเห็นได้จากรูปนะครับว่าต้องเป็นคนที่รวยมากๆแล้วแหละแล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงมากๆหรือไม่ก็ไม่มีชื่อเสียงก็ซะเลยทำให้ต้องติดป้ายทั่วทั้งเมืองเพื่อจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมงานลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของตัวเองเลยกลายเป็นข่าวที่ค่อนข้างดังในโลกออนไลน์ของเมืองจีนข่าวที่ 7 ข่าวนี้เป็นเกี่ยวของเรื่องความรักความใคร่นะถ้าเกิดใครเคยแอบปิ๊งชอบเพื่อนตัวเองในเพื่อนร่วมงานหรือว่าในมหาลัยหรือในโรงเรียนของตัวเองเนี่ยข่าวนี้ตั้งใจฟังให้ดีดูจากรูปนะฮะผู้ชายคนนี้เขาชอบผู้หญิงคนนี้ที่ทำงานของตัวเองเขาก็เลยสารภาพรักผู้หญิงคนนี้โดยการซื้อ iPhone 6 ถึง 99 เครื่องเพื่อสารภาพรักนะ iPhone 6 99 เครื่องตีเป็นเงินประมาณ 2.6 ล้านบาทด้วยกันเลยอดสงสัยไม่ได้ว่าถ้าเกิดผู้หญิงตอบรักแล้วอ่ะจะเอา iPhone ไปทำอะไรตั้ง 99 เครื่องใช้เป็นของชำร่วยในงานแต่งงานเหรอหรือยังไงสำหรับคนที่สงสัยนะครับไม่ผู้หญิงเขา say no ว่ะเพื่อนเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าจะจีบใคร iPhone 99 เครื่องไม่ work ข่าวที่ 8 กลับมาในเรื่องของชู้รักอีกแล้ว ข่าวนี้เป็นข่าวที่ชาวจีนผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเขาจับภรรยาน้อยได้ เขาก็เลยเอาภรรยาน้อยเนี่ยมาทำการแก้ผ้าแล้วก็ประจานกลางถนน ไม่มีใครคิดจะช่วยเหลือเลย มันเลยเป็นประเด็นในสังคมไงว่า ถ้าเกิดเห็นมนุษย์คนหนึ่งอะซึ่งเขาเนี่ยเป็นผู้ร้ายเนี่ยแล้วเราเห็นเขากำลังถูกทำร้ายอยู่เนี่ยเราควรจะปกป้องเขาไหมด้วยความที่เขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันข่าวที่ 9 อันนี้สำหรับคนที่รำคาญมนุษย์ป้ามนุษย์ลุงทั้งหลายนะชายชราบังคับขอที่นั่งเจอหมวยกระโดดถีบสวนกลับดูจากรูปนะก็จะเห็นได้ว่าไอ้น้องหมวยคนนี้นะฮะกระโดดถีบ side kick เข้าไปที่ชายชราคนนี้อย่างจังเลยนะฮะจากข่าวเนี่ยรู้สึกว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยก็จะ support ข่าวนี้กันด้วย เพราะว่าเขาเห็นว่าถึงแม้จะเป็นคนชราแต่ถ้าเกิดไม่มีมารยาทในสังคมเนี่ยก็สมควรจะโดนอะไรอย่างนี้บ้าง ถ้าเป็นเมืองไทยก็อาจจะโต้เถียงถึงไม่ว่าจะเป็นอ้าวแล้วถ้าเกิดเป็นคนท้องล่ะหรือเป็นพระสงฆ์ล่ะควรจะโดนถีบด้วยไหมถ้าเขาไม่มีมารยาทหรือมันไม่สมควรข่าวที่10นะฮะอันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับความรักที่ไม่ค่อยจะสมหวังเท่าไหร่ก็เป็นข่าวที่ผู้หญิงคนนี้บอกเลิกชายคนหนึ่งและชายคนนี้เขาไม่พอใจเหมือนแบบอกหักอะ get อะไม่รู้จะแก้แค้นผู้หญิงคนนี้ยังไง ก็เลยทำการขอของคืนทั้งหมดของทั้งหมดเนี่ยรวมถึงอสุจิของเขาด้วย ผมก็สงสัยเหมือนกันนะว่าเขาขอคืนยังไงเลยไปอ่านเพิ่มเติมก็ได้ข้อสรุปว่าเขาขอคืนเป็นเงินครับเขาตีอสุจิเขาเนี่ยเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ไม่รู้ประมาณนั้นแหละแม่งบ้าไปแล้วข่าวสุดท้ายข่าวที่ 11 ข่าวนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับร้านอาหารสำหรับใครที่ชอบไปทานร้านอาหาร ก็คือเรื่องมีอยู่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาไปกินร้านอาหารที่เมืองจีนร้านหนึ่งระหว่างที่กินไปได้ครึ่งจานแล้วเนี่ยพบถุงยางในอาหารของเขาก็เลยถ่ายรูปไว้แล้วก็เรียกผู้จัดการร้านมาดูว่าเฮ้ยไม่มีถุงยางในอาหารเนี่ยอย่างนี้โดนปรับนะ 100,000 หยวนรู้ไหมเนี่ยด้วยความที่ผู้จัดการร้านกลัวโดนค่าปรับถึง 5 ล้านบาทด้วยกันเขาเลยเอาถุงยางขึ้นมารับประทานโชว์ประมาณเนี้ย เฮ้ยกินได้โอ้อะไรเนี่ยตั้งใจใส่หรือวะเนี่ย ข่าวสุดท้ายข่าวที่ 12 ข่าวนี้เป็นเกี่ยวกับ The Hulk นะฮะ แต่ไม่ใช่แบบว่าไอตัวซูเปอร์ฮีโร่อะไร แต่ก็คล้ายๆกันแหละ ก็คือผู้หญิงจีนคนนี้เขาไปกด ATM ที่ห้างดังห้างหนึ่ง ไม่รู้ว่าโดนกินบัตร หรือว่ากดตังค์ไม่ออก หรือว่าอะไร สิ่งที่เขาทำก็เลยค่อยๆ ทุบเครื่อง ATM ทีละน้อย แต่บังเอิญว่าทุบแล้วมันไม่ออก เขาก็เลยใช้แรงมากขึ้นมากขึ้น จนสุดท้ายอย่างที่เห็นในคลิปนะครับ อย่างที่เห็นในภาพต่อไปนี้ ก็คือบ้าระห่ำขึ้นมาทันใดทันทีทำลายเครื่อง ATM ทั้งเครื่องเลย ในข่าวนี้ก็ไม่ได้บอกนะฮะว่าหลังจากทำลายเนี่ยเขาได้เงินที่เขาอยากจะกดออกมาหรือเปล่า ต้องมีใครสักคนหนึ่งไปสอนเขาแหละว่าวิธีการกดตู้ ATM มันไม่ได้กดอย่างเงี้ย จบแล้วกับ 12 ข่าวสุดโหดบ้าระห่ำในเมืองจีน ในปีที่ผ่านมา 2014 นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วย แต่เดี๋ยวก่อน วันนี้จะมาพูดเพิ่มเติมว่าถ้าเกิดอยากจะพูดคุยกัน หรือว่าจะแนะนำข่าวอะไรให้ผมมาอ่าน เพลงอะไรที่จะให้แปลหรือจะพูดคุยกันเล่นๆ หรือจะมาอวดว่าเพิ่งซื้อ iPhone ใหม่ 99 เครื่อง หรือจะบอกว่าแฟนเลิกแล้วทำไงดี หรือจะบอกว่าฉี่บนรถเมล์ได้ไหมหรือจะถามว่าเจอถุงยางในอาหารทำไงดี หรือจะถามว่าหรือจะถามอะไรก็แล้วแต่ก็จะบอกว่าตอนนี้มีเพจ Facebook แล้ว เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้สักที่หนึ่งตรงนี้นะฮะ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ แล้วเหมือนเดิมถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ
Let me woo, woo, turn, turn, watch me woo, woo, let me woo, woo, shot it, woo, woo, let me woo, woo, turn, watch me woo, woo, turn, turn, let me.
ลองมโนว่ามันเป็นฉันแต่ไม่ ถ้ารักเธอมันอยู่ฉันแค่นี้ลาเธอลงกินเธอมันเป็นเหมือนกับพวกสัตว์ป่าพวกสัตว์ป่าเหมือนพวกสัตว์ป่าสัตว์เธอจะคิดว่าเธอแล้วได้ฉันได้กลิ่นเธอใกล้มันไป เหมือนกับพวกสัตว์ป่าพวกสัตว์ป่าเหมือนพวกสัตว์ป่าสัตว์แต่ถ้ารักฉัน